จัดไปตามคำขอนะครับจากที่หลายๆคนเม้นมาอยากให้ผมเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อก็มาดิครับนะหลังจากที่เราจัดกันไปนะครึ่งแพ็คได้ตอตตีคนเดียวคลิปนี้นะก็ยังเหลืออีก 1,000 ทองนะก็เลยจะมาเปิดการ์ตูโซ่ให้เพื่อนแล้วกันนะครับคือถ้า 1,000 ทองนี้ไม่ออกแปลว่าผมต้องเติมเพิ่มนะครับโอ้โหก็คือขอให้แม่งออกเถอะเหลืออีก 1,000 ทองอ่ะจากคลิปที่แล้วนะใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนก็ไปดู EP ก่อนแล้วกันนะว่าผลงานการเปิดของผมเนี่ยเป็นยังไงนะเจอเหลี่ยมไอโคมา100 ทองเอ้ยผ่า900 ทองมาเลยจบๆโอ้โหแม่งเอ้ยไอโคเหลี่ยมกูอีกแล้วดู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 มันทำไอโคแม่งทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้โหเปิดมาเกินครึ่งแพ็คแล้วเพื่อนๆ Gattuso แม่งยังเงียบผมเติมมาอีก 3,000 ทองนะเพื่อตามล่า Gattuso กับอีก68ตัวที่เหลือผมขอเถอะว่ะอย่าเกิน 3,000 ทองนี้เลยสำหรับ Gattuso ถ้าเกินนะคือใช้คำว่าเหมานะถ้าเกิน 3,000 ทองนี้นะยังไงก็ต้องเหมาแล้วนะแปลว่าเหมานะขอเถอะไอโคนะคนกันเองผมเปิดมาหลายแพ็คแล้วนะมาผมขอดูสูตรดูเชิงนะคือตอนนี้แม่งโหกูดูสูตรดูเชิงไหนเนี่ยก็ไม่ออกนะ เฮ้ย Gattuso มาไฟดำก็ได้ถ้าไฟดำตอนนี้ผมยังโอเคนะไฟดำมา ลุ้นว่าโอ้โหอีก 3,000 ทองมา Gattuso โอ้โหไอโคน้ำมวยโอ้โหแล้วแม่งไฮไลท์อีกแล้วอ่ะคือมึงกะจะให้เก็บไฮไลท์ให้ครบทุกตัวเลยไงเนี่ย ตัวไฮไลท์เนี่ยได้มาเกือบหมดเหลืออีก2ตัวโอ้โห ไอโคโอเคนะยังไงไม่เป็นไรนะขอลองสูตรด้วยการดูตัวไอไฮไลท์เมื่อกี้แล้วกันนะโอ้โห เหลืออีก 2,500 ทองนะเปิดมาเหลืออีก58ตัวเกินครึ่งไปเยอะแล้ว ขอเถอะทีนี้นะทีนี้มาปีโลก็ยังดีว่ะใครก็ได้ตอนเนี้ยคือขอ epic อะใครก็ได้ไม่สนอะไรแล้ว กัจจังมารถถังบางทนกัจจังเฮ้ยเรียบร้อยครับผมไฟโอ้ยเชี่ยเอ้ย ไฟโอ้โห กูว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้โห มันกะจะให้ผมเก็บตัวไฮไลท์ให้ครบเลยอะโอ้โหเหลือตัวไฮไลท์ตัวเดียว เชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวแม่งได้ตัวไฮไลท์อีกตัวเมื่อกี้นะครับแน่ๆผมว่าอีกตัวนึงอะดูทรงแล้วแม่งกะให้เหมาอะโอ้โห เปิดมามันกะให้เก็บตัวไฮไลท์จนครบอะเกินไปไอโค มันก็ พอดีมั่งก็ได้นะ เหลือ48ตัวไปทีนี้แหละ มันต้องออกแล้วว่ะไม่ออกคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยบัดซบจริงๆเลยชีวิตไอโค เกินไปเพื่อนๆโอ้โหผมเติมมาอีก 2,000 กว่าทองเพื่อตามล่ากัดจังนะครับเหลืออีก38ทีนะ38ตัวไม่ใช่38ทีนะครับ โอ้โหถ้าเกิดคราวนี้ไม่ออกนะผมว่าแม่งเหมาแล้ว แม่งเหมาแล้วมาเรียบร้อยแบบนี้เฮ้ย โอ้เกินไปไอ้เหี้ยโอ้โห บัดซบจริงๆเลย เฮ้ย เพื่อนๆ โอ้โห แม่ กะแล้วเอาดิ บอกแล้วแม่งเอาตัวไฮไลท์จนครบอ่ะโอ้โห อ่ะมาทีนี้อ่ะไม่ออกละกูว่าแม่งเหลืออีก2อีก28ตัว กด9แล้วท้องอีกที2ทีอะโหขนาดนี้แม่งเหมาแล้ว ชัดเจนผมว่า Gattuso แม่งมาคนสุดท้ายว่ะ เพื่อนๆคิดว่าไง คอมเมนต์มาเลย ออกไหม อ้าวไม่ลุ้นอะไรแล้ว ไฟดำไหมอ่ะ เรียบร้อยเป็นไง โอ้โห ไฟลุง คือมันต้องไฟดำแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหยังไฟลุงอ่ะเอาปีโลเชื่อผมดิ เออไอโคแม่งกะจะเล่นกูอ่วมอ่ะ ปีโลไปปีโลรู้อยู่แล้วไอโค ใครเบอร์8โอ้โห Gattuso มันมาขนาดนี้แล้วเหลือ28ตัวเพื่อนเมื่อกี้เปิดไปแปลว่าเหลืออีก10กว่าตัวโอ้โหมาขนาดนี้แม่งกะให้เหมาอ่ะโอ้โหเหลี่ยมจัดแล้วดูมันเหลือปีโลตัวเดียวโอ้โห แล้วดูกัจจังมาคือแบบเนี่ยแล้วมาตอนเนี้ยโอ้โหมาตอนเหลืออีกแค่10กว่าตัวคือถ้าเมื่อกี้ออกปีโลนะผมสบายใจเลยอะแปลว่าอะไรเหมาแล้วคลิปนี้เอาดูเดี๋ยวดูมันทำนะเหลืออยู่เท่าไหร่18ตัวเอาไงดีเพื่อนเปิดต่อหรือพอแค่นี้ลองคอมเมนต์มา18ไปต่อหรือพอโอ้โหปีโลมันเปิดไปจะคุ้มไหมวะเนี่ย